สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาสอนนะคะวิธีการร่างภาพจมูกนะคะแบบเราก็มาดูว่าจมูกมีส่วนไหนเป็นกระดูกอะไรยังไงบ้างนะคะครูปูก็จะมาร่างภาพนะคะรูปจมูกแล้วก็วาดว่าส่วนไหนเป็นกระดูกลักษณะยังไงนะคะ และเราก็มาวาดรูปจมูกแรเงากันนะคะ อันดับแรกนะคะครูปูก็จะมาวาดร่างช่วงจมูกกันก่อนนะคะครูปูจะใช้ดินสอสีแดงนะคะ ร่างภาพนะคะ เราลากเส้นลงมานะคะ อันนี้เป็นทางการหน่อยนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้วิธีการวาดจมูกนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ร่างช่วงสันจมูกก่อนนะคะ แล้วเราก็แบ่งนะคะ แบ่งสามส่วนนะคะ หนึ่งนะคะ นี้เป็นหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วน ต่อไปก็สองส่วนเท่าเท่ากันนะคะ สามส่วนนะคะ สามส่วนเท่าเท่ากัน ตรงนี้นะคะ เราก็ลากเส้นสันจมูกขึ้นมานะคะ นะคะ วิธีการร่างนะคะ ลากเส้นตรงลงมาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาแบ่งนะคะ แบ่งสามส่วนนะคะ แบ่งเส้นสามส่วน พอจะมองเห็นไหมคะ อ่า แบ่งเส้นสามส่วนนะคะ เดี๋ยวครูจะลงเส้นให้เข้มขึ้นนะคะ ลากเส้นแนวแนวตั้งนะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้นเฉียงลงมาเลยนะคะ เฉียงลงมาสามส่วนใช่ไหมคะ ลากเส้นเฉียงลงมาสามส่วน หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ลากช่วงนี้ลงมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นแสงเงานะคะ แสงเงาของสันจมูก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะปลายจมูกนะคะ เราก็ลากเส้นนี้ลงมานะคะ วิธีการแบ่งสัดส่วนจมูกนะคะ ลากเส้นมาบรรจบกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ลากเส้นมาบรรจบกัน นี่นะคะ ให้เส้นเฉียงลงมานะคะ นี่ก็เป็นลักษณะวิธีการร่างภาพจมูกแบบด้านตรงนะคะ ด้านตรงนะคะ นี่ก็เป็นแสงเงา แล้วก็เดี๋ยวครูจะเอารูปจริงนะคะ มาแบ่งให้ชมกันอีกรอบนึงนะคะ นี้ลากเส้นให้เข้มขึ้นมาเลยนะคะ วิธีการแบ่งสัดส่วนจมูกนะคะ เราก็ลงเงา วันนี้รู้สึกจะเป็นทางการหน่อยนะคะ มีเส้นโครงร่างนะคะ ครูก็จะมา อืม สอนนะคะ ให้ทุกคนได้ ลอง ฝึกวาดกันดูนะคะ นี่นะคะ เราแบ่งสามส่วนนะคะ เป็นรูป การแบ่งลักษณะจมูกด้านตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ช่วงจมูกกันนะคะ สามส่วนเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือช่วงสันจมูกนะคะ สันจมูกที่ต่อไปเป็น หัวคิ้วนะคะ นี่ก็เป็นแสงเงานะคะ แสงเงา ด้านข้างปีกจมูกนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปครูปุจะมา วาด กระดูกนะคะ ช่วงกระดูกจมูกกันนะคะ เราจะลากเส้น แนวตั้งนะคะ ลงมาก่อนนะคะ ร่างเส้นนะคะ จากนั้นเราก็ ตอนนี้เรามาใส่ช่วงกระดูกนะคะ ว่าลักษณะกระดูกของ จมูกด้านตรงนะคะ อยู่ยังไงนะคะ เราก็มาใส่ ลักษณะ นี้ก็จะแลเงานิดนึงนะคะ ลักษณะ จมูกด้านตรงนะคะ เป็นยังไงนะคะ อันนี้เราก็แลเงาช่วง ด้านข้างของจมูกนะคะ แลเงา ลักษณะจมูกด้านตรงนะคะ แบ่งสัดส่วนนะคะ เท่ากับเส้นนี้เลยนะคะ เท่ากับเส้นที่เราร่างไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อ จมูกนะคะ ลากช่วง กระดูก จมูกกันนะคะ ลากเน้นเส้นให้เข้มขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นช่วงนี้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ปลายจมูกนะคะ แล้วก็ ลาก ช่วงปลายจมูกขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงปีกจมูกนะคะ ปีกจมูก สัดส่วนก็จะอยู่ ตำแหน่งที่ครูปูร่างไว้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนนะคะ และส่วนที่เป็นรูจมูกนะคะ ก็คือส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ พอจะดูออกไหมคะ อ่า เราก็ใส่ช่วงรูจมูกนะคะ รูจมูก จากนั้นเราก็ลากช่วง กล้ามเนื้อนะคะ ตรงนี้ก็แรเงานะคะ เดี๋ยวครูปูขอเหลาดินสอหน่อยนะคะ อุ๊ย ขอไปค่ะ <laughs> มีกล่องน่ารักน่ารักนะคะ กล่องน่ารัก ชอบอะไรที่น่ารักน่ารักหรือเปล่านะ <laughs> เหมือนเด็กๆเลยใช่ไหมคะ อ่า เราก็มาเหลาไส้นะคะ ครูปูไว้เหลาไส้นะคะ อันนี้เหลา เหลาไส้โดยเฉพาะเลยนะคะ กบเหลานี้นะคะ ก็เหลาไส้ให้แหลมเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่ ที่เหลาดินสอนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เราก็มา แรเงาจมูกกันนะคะ แรเงาจมูก ช่วงนี้นะคะ นี่ก็อาจจะใส่แสงเงานะคะ ลักษณะแสงเงา นี่นะคะ ก็เป็น ช่วงปีกจมูกลงมานะคะ ช่วงปีกจมูก เราร่างภาพ กระดูกสันของสันจมูกนะคะ แบบด้านตรงนะคะ นี่ก็แรเงาลงมาเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ปลายจมูกนะคะ ตรงนี้ก็ เป็น แสงเงา กระดูกนะคะ กระดูก นี่นะคะ ก็เป็นลักษณะของ จมูกนะคะ ด้านตรงนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยว ครูจะมาวาด อ่า เรามาแบ่งกันนะคะ สัดส่วน ครูตัดภาพมานะคะ แล้วเราก็มา เห็นไหมคะ ช่วงนี้อยู่ตรงหัวคิ้วพอดีเลย แล้วก็มาช่วงสันจมูกนะคะ เราก็แบ่งสามส่วน แล้วก็ ส่วนนี้ก็เป็น ช่วงรูจมูกนะคะ ปลายจมูก แล้วก็รูจมูกนะคะ ส่วนนี้ที่แรเงานะคะ แบ่งสามส่วนนะคะ ดูเส้นสีน้ำเงินนะคะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนเท่าๆกันนะคะ นี่ก็เป็นแสงเงาข้างจมูกนะคะ พอจะแบ่งกันได้ไหมคะ นะคะ ครูก็แบ่งมาให้ดูจากภาพรูปจมูกจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดแรเงากันนะคะ วันนี้จะใช้ดินสอ เอ่อ สอง บี นะคะ ใช้ดินสอ สอง บี วาดนะคะ วันนี้ แล้วก็ใช้ดินสอ แปด บี นะคะ ลงแสงเงาด้วยนะคะ ก็ เรามาเรียนรู้วิธีการวาดจมูกกันแบบด้าน ด้านตรงนะคะ เดี๋ยวครูจะโค้งให้ เอ่อ ตรงนี้หน่อยนะคะ โค้งนะคะ ช่วง สามส่วนหนึ่ง สอง สาม นะคะ เท่ากับโครงร่างนะคะ ที่เราได้ร่างไว้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปครูจะมาวาดจมูกแรเงานะคะ แบบจริงนะคะ อันนี้จะไม่แบ่งนะคะ ครู ครูปูแบ่งให้ทุกคนได้ชมกันแบบร่างภาพแล้วก็แบบลงช่วงกระดูกนะคะ จมูกนะคะ ก็ลงช่วงจมูก ช่วงกระดูกนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามา วาดด้วยดินสอนะคะ สอง บี นะคะ ครูจะลงด้วยดินสอ สอง บี นะคะ เราจะลง อ่า แล้วก็หารูปจมูกนะคะ แบบด้านตรงนะคะ มาลองฝึกวาดแรเงากันดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นลักษณะยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่มต้นจากนี้ก่อนนะคะ เราก็ลงช่วงสันจมูกนะคะ สันจมูกนะคะ ก็คือส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ ครูใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยก็ได้นะคะ เราจะใช้นิ้วของเราเกลี่ยได้เลยนะคะ เราใช้นิ้วสำหรับเกลี่ยแสงเงาได้เลยนะคะ รู้สึกว่าจะเรียบเนียน วันนี้ใช้กระดาษของอะไรดี อ่า กระดาษเป็นสมุดปกสีดำนะคะ อืม ไม่ทราบยี่ห้ออะไรนะคะ <laughs> มีการแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่ทราบยี่ห้ออะไรนะคะ เพราะว่าไม่มีเขียนนะคะ หรือว่าเขียนไว้ด้านหลังนะคะ ครูก็เลยไม่ได้ได้ดูนะคะ เพราะว่าข้างหน้าไม่มีตัวหนังสืออะไรเลยนะคะ เป็นปกดำนะคะ กระดาษออกจะสีเหลืองนวลหน่อยนะคะ ก็วาดแรเงาได้ดีนะคะ รู้สึกว่าจะเล่มราคาประมาณเท่าไหร่นะ ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ อืม นี้ครูก็จะลงช่วง เอ่อ จมูกนะคะ จมูกลงมานะคะ รู้สึกว่าจะไม่เท่ากับจมูกจริงนะคะ เราจะวาด หมายถึงว่าไม่เท่ากับโครงร่างของจมูกที่ครูร่างไว้นะคะ ครูก็จะหารูปอีกรูปหนึ่งมานะคะ ไม่ได้ใช้ เอ่อ จริงๆต้องวาดจากรูปนี้เลยเนาะ อืม งั้นเดี๋ยวเรามา วาดจากรูปนี้ กันเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็แรเงานะคะ ใช้นิ้วนะคะเกลี่ย ใช้นิ้วเกลี่ยแสงเงานะคะ ครูจะวาดสั้นกว่านะคะ เพราะว่า รูป รูปจมูกนะคะ จะไม่ เท่ากันนะคะ รู้สึกว่าเล็กไปนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ เน้นให้กว้างขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ สอง บี นะคะ ดินสอ สอง บี วันนี้เราใช้ สอง บี แรเงานะคะ เราร่างช่วงจมูกนะคะ ครูจะแรเงาให้ดูว่า ด้านหน้านะคะ เป็นลักษณะยังไงนะคะ ใช้ดินสอ สอง บี นะคะ สอง บี ร่างภาพนะคะ สอง บี ร่างภาพ เราแบ่งสามส่วนเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ครูไม่ได้แบ่งให้ดูนะคะ จะลากเส้นแบบ ฟรีแฮนด์เลยนะคะ ให้เราเกลี่ย ด้วยนิ้วก็ได้นะคะ จะซอฟต์ดีนะคะ รู้สึก แต่ว่าอาจจะต้องล้างมือกันหน่อยนะ <laughs> ล้างมือกันหน่อยนะคะ เพราะว่า จะทำให้นิ้วเรา เปื้อนได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราลงช่วง จมูกกันก่อนนะคะ วันนี้มาแบบ ลักษณะ การแรเงา การแบ่งสัดส่วนจมูกแล้วว่ากระดูกนะคะ ของจมูกนะคะ เป็นลักษณะยังไงบ้างนะคะ นี้เราก็ร่างภาพ จมูกไว้นะคะ ใช้นิ้วนะคะ เกลี่ย ช่วงนี้นะคะ เราก็ลง เหมือนกับสันจมูกนะคะ ที่เรา ร่างภาพไว้นะคะ ด้านนี้เราก็ลง ครูก็จะใช้นิ้วเกลี่ยเลยนะคะ จากนั้นเรามาระบายแสงเงากันนะคะ ระบายแสงเงา ลงให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้ยางลบปาดเอานะคะ จะ จะง่ายนะคะ ใช้ยางลบปาดนะคะ เราก็ลงแสงเงาข้างใต้จมูกนะคะ ครูเคยสอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นวาดแค่รูปตัวจมูกนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้สอนวาดสันจมูกนะคะ วาดจมูกแบบต่างๆนะคะ เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะ วิธีการร่างจมูกแบบด้านตรงนะคะ เป็นลักษณะยังไงนะคะ เราก็มาเรียนรู้วิธีการร่างภาพกันนะคะ ปกตินะคะ จะวาด freehand อยู่แล้ว อันนี้ครูก็เลยได้โอกาส freehand อยู่ดีนะคะ ยังไงก็ต้องได้เป็นเส้นอิสระนะคะ เป็นเส้นอิสระจะทำให้เราวาดได้แบบสนุกนะคะ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวาดก็แบ่งสัดส่วนตามนี้เลยนะคะ ลองหาภาพจมูกนะคะ ด้านตรงนะคะ ครูจะเกลี่ยแสงเงาแบบน้ำหนักเทาไปให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเราใช้ดินสอ แปด บี นะคะ ลงช่วงเน้นให้เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ นี่นะคะ เพื่อให้แสงเงาชัดเจนขึ้นมานะคะ ต่อไปเราก็เกลี่ย ตรงนี้เราต้องการให้เข้มนะคะ ตรงนี้เราต้องเกลี่ยแสงเงาเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ด้านนี้เราก็เกลี่ยเบาๆนะคะ น้ำหนักจะออกเทาหน่อยนะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมาเลยนะคะ เกลี่ยแสงเงาให้เข้มนะคะ จากนั้นเราก็มา ครูใช้ แปด บี ใช่ไหมคะ เน้นความเข้มนะคะ ของปลายจมูกขึ้นมา ต่อไปเราก็แรงเงานะคะ ส่วนที่เป็นเงาเกินออกมานะคะ แล้วก็ต้องลงแสงเงาตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ เข้มนะคะ ส่วนตรงปลายจมูกนะคะ เราก็ ลงให้เข้มนะคะ อันนี้ครูปูตัดยางลบปลายเฉียงนะคะ ตัดยางลบนะคะ เพื่อที่เราจะได้มา ใช้ ปาดแสงเงานะคะ ปาดแสงเงา หรือว่าใครไม่มีแบบด้ามจับก็ใช้ยางลบธรรมดาก็ได้นะคะ ยางลบธรรมดามาตัดเฉียงนะคะ เราจะปาดแสงเงาได้ดีมากเลยนะคะ ปาดแสงเงาให้ขึ้นมานะคะ ได้ดีมาก ดังนั้นเราก็ลองคิดค้นหาวิธีที่ สะดวกสำหรับตัวเราเลยนะคะ เราจะได้มีไอเดียนะคะ ความคิดนะคะ สร้างสรรค์นะคะ ดัดแปลงนะคะ สร้างสรรค์ แล้วก็ดัดแปลงสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ต่อไปก็ ลง สอง บี นะคะ วันนี้ สอง บี สำหรับเกลี่ย สำหรับล่างนะคะ ต่อไปเราก็มา ครูก็จะลงเกลี่ยให้ทั่วเลยใช่ไหมคะ ช่วงข้างใต้นะคะ เราก็ลง เข้มขึ้นมา จากนั้นเราก็ใช้ ยางลบนะคะ ปาด ขึ้นมานะคะ ช่วงสัน ช่วงสันจมูกนะคะ แล้วก็ช่วงปลายจมูกนะคะ นี่นะคะ เราต้องการให้ มีแสงเงาขึ้นมานะคะ แล้วก็ลง ให้เข้มเลย เดี๋ยวขอเน้นตรงนี้หน่อยนะคะ ให้ เข้มขึ้นมาเลยนะคะ อืม นะคะ ก็ลง ให้เข้มนะคะ ช่วง แสงเงาด้านข้างนะคะ เราก็จะใช้ แปด บี นะคะ แรงเงาเพิ่มเติมนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เพื่อให้แสงเงาเข้มขึ้นนะคะ ตรงปลายจมูกนะคะ ลง ตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ใช้ ยางลบนะคะ ปาดนะคะ ส่วนที่เราต้องการให้ แวววาวขึ้นมานะคะ ก็ลง แสงเงานะคะ ใต้จมูกนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เกลี่ยให้เรียบเนียนนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้เรา ไม่ได้ใช้ paper stump หรือ cotton bud นะคะ เราใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มา วาดรูปจมูกสอนวิธีการวาดรูปจมูกให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ฝึกวาดจมูกนะคะแบบง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับการรับชมนะคะ แล้วก็การกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ครูปูขอบคุณมากนะคะสำหรับ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ